สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขาย ที่ดินนะครับบาสพาลุยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองฮีนะครับ ตำบลหนองฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ แปลงนี้ ผมจะพามาดูที่นะครับแปลงนี้นะครับนี่สองไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวานี่นี่ ทางเนี่ย ทางไปดูที่นี่จะเข้าไปตรงนี้นะครับนี่นี่ สองไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แปลงนี้จะขายอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับนี่เดี๋ยวแพนกล้องดูก่อนแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ มีร้านพรทวิน มีร้านเค้กมีคลินิกนะครับ มีร้านวัสดุก่อสร้างนะครับร้าน เฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องรอบๆดูกัน นี่ ใกล้โรงพยาบาลนะครับแปลงนี้ห่างจากโรงพยาบาลหนองฮีก็ประมาณ ผมให้เจ็ดร้อยเมตรนะครับ นี่ ใกล้ร้านขายยานะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาลนี่ ทางเข้าไปดูที่ดินเนี่ย คือเข้าไปตรงนี้นะครับสองไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับเป็นโฉนด ครุฑแดงนะครับ นี่ป่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ดินนะครับ อยู่ใกล้ ศูนย์ราชการใกล้โรงพยาบาลใกล้ ตัวอำเภอนะครับใกล้ โรงเรียนนะครับ คือทางเข้าออกได้สะดวกสบายนะครับนี่จะไปทางนี้ไปไปดูกันไปกันต่อ โอเคเราก็มาถึงที่ดิน แล้วนะครับนี่ เส้นทางเส้นเนี่ยคอนกรีตตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่ฝั่งนี้จะไป โรงพยาบาล หนองฮีนะครับนี่ฝั่งนี้จะไปบ้านขวาว นะครับออกไปทางโพนทราย นะครับบ้านดุกอึง บ้านวาลี นะครับนี่ แปลงนี้คือรางวัดเสร็จแล้วมาตากล้องมา นี่ฮะ แปลงนี้คือรางวัดเสร็จแล้วนะครับนี่หน้ากว้างเนี่ยผมดูคร่าวๆเนี่ย เกินห้าสิบเมตรนะครับหน้ากว้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่มาเดี๋ยวเดินลงมาดู นี่นี่นี่เขากำลังจะมาปล่อยว่าวพอดี เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> นี่นะฮะ คือ ที่ตรงนี้นี่สองไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวาอีกสิบห้าตารางวาเนี่ย <coughs> ก็ จะเป็นสามไร่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แพนกล้องก่อนความลึกจากถนนกับที่ดินเนี่ยผมว่าประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรได้นะครับ ความลึกนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าถมนะครับ ที่ ซื้อที่ทุกแปลงเนี่ยมันก็ต้องถมนะครับมันอยู่ที่ว่าถมมากถมน้อยนะครับข้อดีแปลงนี้คือ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ อยู่ ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ ศูนย์การค้านะครับ นี่ ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดสดนะครับ นี่เห็นไหมนะแพนกล้องไปดูนะ ช่วงนี้ก็มืดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้แพนกล้องไปดู ใกล้ร้านขายวัสดุเฟอร์นิเจอร์นะครับมัน คือที่อำเภอหนองฮีก็จะจะจะเจริญมาทางนี้แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาล นะครับขายอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับต้องถมนะ ต้องถมแปลงนี้เหมาะสร้างบ้านนะครับเหมาะสร้างบ้าน นี่ นู่นความลึกก็ถึงต้นไม้ต้นนู้นนะฮะ นี่ต้นเสียวต้นนู้นนะฮะสองไร่สามงาน นี่แล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ให้มาดูพื้นที่จริงนะครับ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยด้วยนะครับช่องเพจช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับถ้าว่าแพงก็ค่อยมาต่อรองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้ากว้างเนี่ยมันจะเนี่ย คือ มันจะถึงตรงนี้พอดีนะครับ หน้ากว้างนี่จะถึงตรงที่ถมพอดีนะครับตอนนี้ มาตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับหกโมงแล้วนะครับ ถ้าใครมาดูพื้นที่จริงอ่ะ มาไม่ถูกค่อยโทรหาผมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโฉนด เอาให้ดูอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับอยู่ที่ช่อง Facebook ผมนะครับบัสกิตติพงศ์นะครับนี่ถ้าไม่มาดู เขาทำว่าวต่อไป มา นี่ขึ้นมาดู นี่นะฮะ คือที่มีอนาคตอยู่นะครับ นี่ถ้าเราไปตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูให้จบเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลักเขตแดนเนี่ย มันเริ่ม อ่ะเดี๋ยวตากล้องมาก่อน หลักเขตแดนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่คันนาตรงนี้นะครับนี่เลยไปตรงนี้ สองไร่สามงาน เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับนี่ ก็จะถึงตรงนู้นนะ อ่ะอันนี้ความลึกอันนี้หน้ากว้างนะฮะหน้ากว้างเราก็มาดูตรงนี้ นี่แถวนี้เขาก็ กำลังขยับขยายออกมานะครับกำลัง สร้างบ้านกันนะครับนี่ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ถ้าใครชอบดูที่ดินผมจะไปอำเภอต่างๆนะฮะ ไปเรื่อยๆเนี่ยไปหาที่ดูเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครชอบถูกใจก็ค่อยมาต่อรองกัน นะครับ นี่นี่ก็มืดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เราจะมาถึงตรงนี้ สุดเขตตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ นี่ นี่จะมีเสาอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นบ้านคน นี่บ้านเขาก็เพิ่งทำใหม่นะครับ เห็นไหมที่ไม่เปี่ยวนะครับ ที่ไม่เปี่ยวนะครับ นี่สุดคอนกรีตพอดี นี่คือหน้ากว้างจะถึงตรงนี้ นี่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  เสาตรงนี้นะครับ นี่ตากล้องมืดไหมฮะ มืดไหม โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปเลยนะฮะ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ผมบอกไปแล้วแหละตั้งแต่ที่แรก โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย